นักเรียนฟังทางนี้ จะใส่ได้ไหมเนี่ย ทำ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 นักเรียนฟังทางนี้ เพราะว่าพี่มี นี่เลยไอ้กลับด้าน กระเป๋านักเรียนซื้อมาจากเซเว่นนะ อันนี้ราคา หนึ่งร้อยสิบเก้า บาท ให้ดูคร่าวๆก่อนนี่เน่เน่เออ มีใครเคยเห็นกระเป๋าแบบนี้ในเซเว่นบ้าง และมีใครซื้อมาแล้วบ้างก็มาคอมเมนต์คุยกันนะ แน่นอนว่าคลิปนี้เราจะมารีวิวกระเป๋านักเรียนใบนี้นะ และก็ยังมีนี่จ้าที่เห็นอยู่เน่ไข่ไดโนเสาร์จ้านี่จ้าไข่ไดโนเสาร์จ้ามีหลายสีนะจ๊ะ อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยคอมเมนต์กันเข้ามานะว่าอยากจะให้พี่กินสีไหน แต่ก่อนที่จะไปกินเรามารีวิวทาดาดาดาทาดาดาดา เจ๋งอ่ะเจ๋งอ่ะ อ่านิดนึงนะฮะเขาคือ Milk Flavor Biscuit นะ ตรา ไอ โอ รา เพื่อนๆ เป็นกระเป๋านักเรียนจ้าแบบนี้ เออ พี่จะสะพายได้ไหม <laughs> จะใส่ได้ไหมเนี่ย ทุกคนมันใส่ไม่ได้ ใส่ได้แค่นี้ ใส่แขนได้ข้างเดียวนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเลยดีกว่า ถ้าพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้พี่ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกัน ใครยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าข้างในจะมีอะไร จะมีอะไร โอเค เรามาดูกันเลย เฮ้ย ข้างในมีอะไรหมดยัง หมดยัง เฮ้ย เอาแล้ว เอาแล้ว เฮ้ย เดนดาดาเดเดอะไรเนี่ย อะไรกันเนี่ย เฮ้ย อันนี้คืออะไร <laughs> มีสติกเกอร์อยู่ตรงนี้ให้ด้วยนะครับ เป็นน้องหมากับน้องแมว นี่ดูอ่ะ เป็นแบบสติกเกอร์ แล้วก็มีอะไรเนี่ย มันคืออะไรจ๊ะ สายคล้องคอ เพื่อนๆ คือเราจะเป็นน้องหมาหรือเปล่า <laughs> สายจูง <laughs> ซึ่งอันนี้คือที่ใส่แอลกอฮอล์ เป็นรูปน้องหมานะนี่ ใส่แอลกอฮอล์จ้ะ นี่ ใส่แอลกอฮอล์แบบนี้บีบปุ๊บ แล้วก็ล้างมือ เฮ้ย ยังมีใครพกแอลกอฮอล์ไปโรงเรียนอยู่บ้าง แม้ว่าช่วงนี้โควิดจะหมดไปแล้ว เราก็ยังสามารถพกแอลกอฮอล์เอาไว้ล้างมือได้นะเพื่อนๆ มันยังมีเชื้อโรคอื่นๆเนี่ยที่เราจะต้องระมัดระวังนะ ก่อนกินข้าวก่อนเอาอะไรเข้าปากเนี่ยจะต้องล้างมือด้วย อันนี้พี่ก็ไม่รู้ว่ามันติดยังไงเนี่ย เราใส่อันนี้ไปด้วยนะ เป็นสร้อย <laughs> ให้มันกลายเป็นสร้อยไปเลยแบบนี้ สร้อยแอลกอฮอล์ <laughs> อ่ะมาดูขนมกัน เป็น milk biscuit นะเพื่อนๆ บิสกิตก็จะมีลายอีก นี่ อืม ลายน้องหมานี่ พักของกินแป๊บหนึ่งส่วนที่เป็นกระเป๋าเฮ้ยนี่มันเก็บของได้จริงนะ เหมาะกับน้องตัวเล็ก นี่ สะพายได้แบบนี้นะจ๊ะ เออน่ารักดีเหมือนกันนะนี่น่าจะกันน้ำนะอ่ะใครชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามานะเพื่อนๆแต่คลิปนี้ยังไม่จบเพราะว่าพี่ทีเท่เนี่ยจะมารีวิวอันนี้ด้วยนี่ให้ดูคร่าวๆก่อนเป็นขนมช็อกโกแลตนะ นี่ไดโนเสาร์เดี๋ยวเรามาเลือกกินกันหนึ่งสีนะให้เพื่อนๆคอมเมนต์กันเข้ามาเลยว่าอยากให้พี่ทีเท่เนี่ยกินสีอะไรสำหรับวันนี้พี่ทีเท่จะเลือกกินสีสีสีชมพู นี่ เราจะกินสีชมพูนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพี่ทีเท่จะได้ของแถมอะไร เป็นช็อกโกแลตบิสกิตนะ โอ้ โอ้ นะโอ้ มันพุ่งหมดเลยอันนี้หล่นที่โต๊ะนะไม่ได้หล่นที่พื้นกินได้ อันนี้เป็นของเล่นนะมาดูกันว่าพี่ทีเท่จะได้อะไร พี่ได้เป็นนกหวีดนะนี่ตัวอะไรเนี่ย กวางหรือเปล่า เป่าได้เท่านี้แล้วก็มีช้อนมาให้นี่น่ากินไหม มันคือช็อกโกแลตฟินๆเลยอ่ะน่ากิน ว้า ขนมเต็มเลย
โจรขโมยขนม
โอ้
อืม กล้ามมายามข้าเหรอ
นี่ว้าเหรียญทองแล้วก็เหรียญแดงเราจะรวยกันแล้วทุกคน
ข้ามีหน้าที่เฝ้าขุมทรัพย์ขนม ฮ่าฮ่าฮ่า นี่คือหน้าที่ของข้าที่จะต้องปกป้องขนมบึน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  พื้นที่นี้ข้าเป็นคนคุม เอ้ย เสียงอะไร
ว้า ขนมเต็มเลย มีขนมอะไรบ้างเนี่ย สมบัติ มีเป็นเหรียญทองแล้วก็เหรียญทองแดงด้วยนะ ว้าเป็นเยลลี่เหรอนี่เยลลี่ไอติม ชานมไข่มุกปะเนี่ยแหวนเราจะเลยกันแล้วไอ้นี่ก็ไอติมแต่เป็นไอติมมาร์ชเมลโล่มีตีนแมว รวมโคลาเดี๋ยวเราจะมากินกันหมดนี้เลยอย่างแรกเดี๋ยวเรามากินเยลลี่ไอติมกันมีไอติมมาร์ชเมลโล่ด้วยเดี๋ยวเรากินสองอย่างนี้กันเลย เป็นไอติมสีชมพูแล้วมันแกะยังไงล่ะนี่แกะอย่างนี้อู้แกะอย่างนี้ได้เลยนี่ ว้าวไอติมจิ๋ว ไส้เป็นสตรอเบอรี่ อีกอันเป็นไอติมมาร์ชเมลโล่สีชมพูเหมือนกันดูสิน่ากินมุ้ย อืมไส้ก็เป็นสตรอเบอรี่มีความกรอบ ไอติมเปรี้ยวมีผงเปรี้ยวด้วยทุกคน อืม อืม ต่อไปเรามาเปิดกล่องสมบัตินี้กันนะมีเป็นเหรียญทองแล้วก็เหรียญสีแดงนะมันคือเหรียญทองแดงหรือเปล่าแต่ก่อนที่จะไปกินใครที่ดูคลิปมาถึงตรงนี้อย่าลืมช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ทีเท่ด้วยนะ นี่ ทั้งเหรียญทองแล้วก็เหรียญแดงเราจะรวยกันแล้วทุกคนเป็นรูปดราก้อนนะเพื่อนๆหรือว่านี่คือขุมทรัพย์จากมังกรหรือเปล่า ขุมทรัพย์ช็อกโกแลตเน้นๆนี่น่าจะเหรียญห้านะนี่ห้าบาทหรือเปล่า มาสีแดง นี่ ช็อกโกแลตเน้นๆและอีกหนึ่งความร่ำรวยนี่คือแหวนแหวนเพชรหรือเปล่าแหวนสีฟ้านะ มันเป็นแหวนบลูเบอรี่นะเพื่อนๆโอ้เพชรแสบตาอือเราใส่นิ้วเลยโอ้โหมันจ้าซะเหลือเกิน
มันจ้าซะเหลือเกิน
อะไรนะ รสบลูเบอรี่ หวานมาก พอดีช่วงนี้รวยอะนะเดี๋ยวเราใส่แบบนี้แล้วก็กินขนมต่อเลยนะเพราะว่าอันต่อไปก็น่าสนใจเหมือนกันเป็นขนมจากประเทศจีนนี่อันนี้คือชานมไข่มุก เป็นแบบนี้ดูสิดูดูเป็นอย่างนี้นะมันเคลือบอะไรด้วยแหละ รสชาติมันจืดๆอะเพื่อนๆอุ้ยไม่รู้ว่ารสอะไรอะจืดๆและอีกหนึ่งอันเป็นตีนแมว โอ้โหตีนแมวอยู่ในกระทะพร้อมทอดมันเป็นเยลลี่ตีนแมวเพื่อนๆจริงๆแล้วเป็นขนมจากเซเว่นนะนี่ นี่โอ้นี่โอ้โอ้ my god นี่เป็นเยลลี่ตีนแมวนะข้างในก็จะมีเป็น popping candy เดี๋ยวเราเอาตีนแมวใส่กระทะมันจะคล้ายๆกับเยลลี่ไข่ดาวโอ้ นี่น่ากินมากดูสิ เดี๋ยวเราจะโรย popping candy เลย แบบ asmr อะไรนะ เพื่อนๆนี่ อ๋ออ๋ออ๋อ อืม อร่อยและอีกหนึ่งอันน่าจะเป็นใยแมงมุมนะแล้วก็อีกหนึ่งอันนะเป็นลูกอมโคล่าเพื่อนๆแต่เดี๋ยวเรามากินใยแมงมุมกันก่อนเลย นี่มีสองสีมันจะมีสองสีเป็นสตรอเบอรี่แล้วก็องุ่นนะแล้วมันเป็นใยแมงมุมยังไงอุ้ยกลิ่นหอมมากจริงๆมันไม่ใช่ใยแมงมุมรู้ไหมมันคืออะไรมันคือผมเปียนี่ <laughs> ต่อผม ต่อผมต่อผม โอ้โหโอ้โหโอ้โหเพื่อนๆกินทีละเส้นนะไม่ต้องกินคำใหญ่แบบพี่นะเดี๋ยวติดคออันนี้คือคำเตือนนะครับ อืม เยลลี่คือหนุกมากหอมกลิ่นผลไม้มากมีรสชาติเปรี้ยวๆนิดนึงด้วยนะ และอย่างสุดท้ายเป็นลูกอมโคลา เป็นซับโคลา เป็นโคลารูปหัวใจนะเพื่อนๆมันคือรูปหัวใจนะเป็น feel คล้ายๆกับกินวิตามินซีหรือเปล่า อืมรสโคลามีความเปรี้ยวนิดนึง
เมื่อกี้เสียงอะไรวะ ก็ไม่เห็นมีอะไรนี่หว่า
คนเฝ้าขนมกลับมาแล้ว
เฮ้ยนั่นมันอะไรเนี่ย โจรขโมยขนมอืม กล้ามมายามข้าเหรอไอคนนี้หรือเปล่านะที่โดนประกาศจับกินหมดแล้วมั้งนะคิดว่าจะรอดจากน้ำมือข้าเหรอฮ่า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  อืมคิดว่าจะรอดน้ำมือข้าไปได้เหรอ
มาแล้ว ทำไงดีอะ โอ้ยิงใหญ่เลย
ไม่รอดแน่ เฮ้ย มันหายไปไหนวะ มันหายไปได้ไงวะเนี่ย มันกินขนมข้าไปหมดเลยยังเหลือเหรียญทองกับโคล่าไว้ให้ข้าเนี่ย มันอยู่ไหนของมันวะเมื่อกี้มันก็อยู่ตรงนี้เองเนี่ย หรือว่าเมื่อกี้คือ ผี
เกม challenge ในวันนี้รับฟรีนี่เลยโคอาล่ามาร์ชแบบเซ็ตซื้อมาจากในเซเว่น แต่คนที่จะได้จะต้องชนะเกมนี้ นั่นก็คือเกมตอกแพนกวินหรือเปล่า ไม่รู้ว่ามันเรียกว่าเกมอะไรนะเนี่ย Beast ไอ คิว หลายคนน่าจะพอคุ้นเคยนะกับวิธีการเล่นก็คือตอกแล้วก็ห้ามตัวแพนกวินอันนี้หล่นลงไปนะ จริงๆเขามีอันนี้ให้ด้วยนะเพื่อนๆ แต่ว่ากติกาที่เราจะเล่นในวันนี้ก็คือเป่ายิงฉุบและคนที่แพ้จะต้องตอกนี่และนี่คือของรางวัลที่จะได้นะเป็น Merry Christmas นะเพื่อนๆโคอาล่ามาร์ชช็อกโกแลตขนมปังกรอบสอดไส้ซึ่งพี่ทีเทศเนี่ยคิดว่าข้างในน่าจะมีของแถมอีก แต่ก่อนที่จะไปเล่นเพื่อนๆอย่าลืมช่วยกดไลค์คลิปนี้แล้วไปเริ่มกันเลย มาเรามาบังฉุบยายิงยากระเป๋ายิงชุบ ชุบ ชุบ ชุบแพ้ต่อครับเอาเลยเอาเลย โอ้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  อันนี้ ตามผมนะครับ โอ้โอเคโอเค เอ้ย เน่เป็นไงสองอันเลยโคตรเทพ เอ้ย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 ยังไงยังไงถ้ามันพลิกคว่ำก็ถือว่าแพ้นะครับ โอ้โหตอกยากมากอ้าวเกือบเป็นแล้ว เอ้ยยังไงยังไงยังไงหล่นก็คือแพ้นะครับเอ้ยเอ้ยเอ้ย คิดว่าผมจะกลัวเหรอครับ อ้าวอ้าวมันใกล้มากๆแล้วที่จะพังลงมานะเพื่อนๆเอ้ยยังรอดไปได้นะครับ เน่เป็นไงผมก็ยังรอดอยู่นะได้สองอันด้วยเมื่อกี้โคตรเทพแล้วเอาแล้วยังไงฮะพังคลืดลงมาเลยเอ้ยยังรอดเหรอฮะ เย้ เย้ แต่ผู้ชนะในวันนี้รับไปเลยครับนี่โคอาล่ามาชเย้แต่ว่าผมไม่มีสิทธิ์ได้ของข้างในแต่ว่าเดี๋ยวเราจะขอพี่เต้ยนะฮะมาเปิดดูพร้อมกันว่าข้างในจะเป็นอะไรเปิดเลยครับคุณพี่เต้ยขอให้เพื่อนๆดูก่อนรอบๆได้ไหมฮะนี่นะฮะรอบๆรอบๆเขาจะมี open ตรงนี้นะครับให้เปิดสองด้านนะครับดูจากรูปลักษณ์นะฮะนี่จะเป็นแบบกล้องถ่ายรูปผมขอลองถ่ายรูปหน่อยนะฮะหนึ่งสอง อ่ะรูปผู้ชนะมาแล้วอ่ะมาเปิดดูกันอันนี้ราคาเท่าไหร่เนี่ยโอ้สามสิบเก้าบาทเฮ้ย เฮ้ยเห็นขนมเยอะด้วย นี่โคอาล่ามาชได้มาไม่ใช่แค่สองได้มาสามเดี๋ยวมาดูของแถมกันข้างในว่าคืออะไรฮะหมดแล้วนะเพื่อนๆได้นี่มันสไลด์แบบนี้ เออนี่นี่นี่เข้าใจแล้วเก็บกล่องไว้เล่นได้ขนมด้านในนะครับผู้ชนะได้กินนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคนเราน่ะมันมีจิตใจเมตตาอารีใช่ไหมเขาก็จะต้องแบ่งคนอื่นกินด้วย ใช่ปะล่ะ อ้าว คนเราได้ต้องสามห่อ
อย่าโกงสิอย่าแอบดูอย่าแอบดูกล่องสุ่ม
มาดูกันว่าพี่น้ำตาลจะได้อะไร
เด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 
เฮ้ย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 ล้วงลึกล้วงลึกจังสุ่มขนมกินกันวันนี้นะครับเราจะมาสุ่มขนมที่เป็นเหมือนกล่องสุ่มนะเพื่อนๆที่เราจะไม่เห็นนะแล้วเราก็จะหยิบแบบนี้แล้วก็สุ่มกินอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวมาดูกันฮะว่าจะได้อะไรแล้ววันนี้พี่เทพไม่ได้อยู่คนเดียวเพราะว่าอยู่อีกสองคนนั่นก็คือ
ของอร่อย
<laughs> พี่เต้ยและก็อุ๊ยพี่เต้ยและก็พี่น้ำตา
สวัสดีค่ะ
ล วันนี้เดี๋ยวเราจะมาสุ่มกินขนมกันนะนี่ขนมเยอะแยะขนมเยอะแยะ
ว้าว
เดี๋ยวเรามาดูกันฮะว่าพวกเราจะได้กินขนมอะไรไปดูกันเลย นี่คือขนมนะจ๊ะอุ้ยเยอะมากเยอะมากพี่อุไรจะได้คนแรกนะฮะเอาเลยฮะพี่น้ำตาลล้วงล้วงห้ามมองนะจ๊ะห้ามมอง
เอาเลยนะ เอาเลยนะ
เอาเลยจ้ามาดูกันว่าพี่น้ำตาลจะได้อะไร
เด เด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 
<laughs> ซ้ายซ้ายขวาขวาซ้ายซ้ายเอ้ยอะไรพี่จะจะได้อะไรจะได้อะไร
อะไรดี อะไรดีเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
อันนี้ดีกว่าหนึ่งสองสามชิง
เฮ้ย เอ้
ว้า
ย
วโอเคค่ะ เป็น Care Bear lip gloss syrup นะคะ
นี่เลยนะ
วิเหมือนลิปสติกเลยอ่ะ
จะได้เป็น beauty blogger ไงนี่เรามีผีเสื้อด้วยสีเดียวกันเลย
เอ้ย น่ารัก ซิง แกะก่อน น้องเป็น
สาวขอนแก่นยังบ่เคยมีแฟน
มีแฟนบ้านอยู่แดน อ่ะน่ะ
แกะวันไหนกินวันไหนจ๊ะ
แกะ
แกะยังไม่เสร็จสักที อ่าอุ้ย
ได้แล้ววิหมุนได้ หมุนได้แน่
เป็นลิปกลอสหรือเปล่า
เป็นลิปกลอส
อุ้ย น่าสนใจ
ทาปากก่อนได้ไหม
เลยทาปากนั่นแหละแล้วก็หมดขึ้น หมดจะขึ้นปากไหม อร่อยปะ
อร่อย
จริงเหรอรสชาติยังไงอันนี้แบ่งคนอื่นกินไม่ได้ด้วยนะเพราะว่าน้ำลาย
<laughs> ชอบ <laughs> ชอบเลยแบ่งคนอื่นกินไม่ได้นะ เป็นแบบ หวานหวานอมเปรี้ยวนิดๆอื
อ่า
มอร่อยมาก กินเหมือนสตรอเบอรี่อ่ะ โอ้ใช่ ลูกอมน้ำเชื่อมกลิ่นสตรอเบอรี่ตาโอเค
มันมันเปรี้ยวปะ
มีความเปรี้ยวอมหวาน
หรอกำลังดีใช่ไหม
กำลังดีอร่อยมาก
ไหนทาปากอีกทีสิ <laughs> แล้วก็หมดขึ้นนะ มาแล้วครับถึงคิวพี่เต้ยกันบ้างมามาดูกันครับว่าพี่เต้ยจะหยิบอะไรฮะ
อืม ได้อะไรนะ
จืดจืดจืดเฮ้ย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 ล้วงลึกล้วงลึกจังเฮ้ยเฮ้ย
ของอร่อยในต้องอยู่ข้างล่าง
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยพี่เต้ยจะเอาอะไรเนี่ย
อะไรเหลี่ยมๆเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยได้แล้วเหรอเฮ้ยได้อะไรอ่ะเฮ้ยน่าสนใจ
Care Bear Stamp Box Coating Milk Chocolate
มันน่าจะเป็นของเล่นแล้วก็ของกินนะโอเคเดี๋ยวให้พี่เต้ยมารีวิวกันนี่น่าสนใจนะน่าสนใจแกะยังไงก่อน <laughs> มันคือหมี Care Bear นะเนี่ย
โอ้มันออกเลยเหรอ้เนี่ย
โอ ข้างในมีอะไรฮะ นี่มันกล่องสุ่มหรือเปล่ากล่องสุ่มหรือเปล่าฮะกล่องสุ่มหรือเปล่าฮะมันคือเฮ้ยคืออะไรเฮ้ย เฮ้ยมีขนม
เม็ดช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตเหรอเนี่ยขอดูช็อกโกแลตหน่อย ว้าวกินเลยฮะช็อกโกแลต ว้าวช็อกโกแลตหล่น นี่อุ้ยมีหลาย่เม็ดมาก
นี
โอ้ยกรุบกรอบเนาะ
อืม
ได้ยินเสียงกรุบกรอบ แล้วข้างในคืออะไรอ่ะมันคือ
ข้างในก็ช็อกโกแลต milk
อ่าช็อกโกแลตนะ โอ้โหกินคนเดียวไม่แบ่งใคร
อร่อย
<laughs> ส่วนอันนี้คืออะไรครับเนี่ยมันต้องเป็นของเล่นอีกปะ
อืม
เฮ้ย ตัวปั๊ม ขอดูหน่อยคืออะไรอ่ะตัวปั๊มลายดอกไม้เหรอฮะ
ปั๊ม ใบไม้อะไรเนี่ย
เดี๋ยวเรามีทิชชู่เราใช้ปั๊มบนทิชชู่ก่อนนะฮะข้างแต่ว่าในนี้หมดแล้วนะในนี้ไม่มีอะไร
เนี่ยจะ อืม
จืด
โอ้ย
เฮ้ยนี่ผมรู้แล้วนี่เหมือนลายที่หน้าท้องของคุณหมี นี่ลายเดียวกันเลย
อืม
เฮ้ยเจ๋งอ่ะเจ๋งอ่ะเฮ้ยเราเก็บไปปั๊มสมุดได้อีกนะเพื่อนๆแต่ถ้าปั๊มแรงมันก็จะซึมนะ
อู้ปั๊มเบาๆมาดูพี่ทีเท่กัน
นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะเพื่อนๆมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ
อย่าโกงสิอย่าแอบดูอย่าแอบดูกล่องสุ่ม อ่ามาดูพี่ทีเท่กันจะได้กินอะไรนะ
เอานะ อัน เอ้ยคืออะไรเนี่ย
เฮ้ย อันนี้คือเอย่า กินอร่อยเล่นได้สนุกนะมันคืออะไรเนี่ยครับผม
ไหนลองแกะดูเลย
ลิงส์ แหวน กัมมี่แหวนกินเลยนะ
กินเลยครับ
โอ้ กินหอมเวอร์
โอ้โห
โอ้ หมดแล้วนะอุ้ยได้มาเยอะมากโอ้ได้มาเยอะมากได้มาเยอะมากนี่โอ้ยอยากแบ่งเพื่อนๆด้วยอ่ะมาครับเดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆเนี่ยมากินด้วยนะเพราะว่าเราเปิดมานะได้เยอะมากอันนี้คือแหวนนะครับนี่เรามาเลือกแหวนกันคนละวง
หลายอันจัง
เอาสีชมพู
มันสีชมพูหรือมันสีม่วง
อ่ะ
พี่
เลย
ม่วงก็ได
เอาสีฟ้
เลย
้
า
เฮ้ยแต่ว่าเรามีแหวนหลายวง เยอะมากจริงๆเพื่อนๆนี้เดี๋ยวจะแบ่งกันแบบไม่จำกัดไปเลยนะ ใส่นิ้ว ผมใส่ทุกนิ้วเลยดีกว่า
หอมด้วยอ่ะ
ใส่ทุกนิ้วเลยไหมใส่ด้วยใส่ด้วยเลือกสีนะสีใครสีมันสีน้ำตาลมีแค่สองนะจ๊ะได้กินแค่สองนะจ๊ะน้ำตาลเปลี่ยนสีเฉย เปลี่ยนสี
ใช่เอาได้ครบทุกสีเลย
อันนี้คือเราล้างมือกันแล้วนะเพื่อนๆต้องล้างมือก่อนเล่นนะ
นี่ มีสี่สี
ครบหอมครบห้านิ้วจ้าของผมห้านิ้วเลยจ้า ห้านิ้วเลยอ่ะเรามากินแหวนกันเถอะ อืม อืมมันทำอย่างนี้ด้วยนะ อืมจะเอ๋เป็นแว่นตาจ้า
ได้กี่ทีก็ไม่รู้
ทีเดียว
จริงเหรอ เอายังเอายังได้สองทีได้สองที ดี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 นะ โว้ เท่าไหร่ฮะ เอ้ยตาผมตาผมตาผม
ไปตามที่ดีเคนะครับ
ตายกัน
ใช้กำลังเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับ
ชนะว่ะ
โอ้
ชนะ ชนะ
ไม่มีขึ้นมาให้เลย ใช้เท้าเตะหรือเปล่านะ
ไปได้ต่อมามามาอ่ะต่อไปตาพี่เต้ย ตาพี่เต้ย
โอ้
เท่าไหร่ครับอันนี้ของผมเฮ้ยพี่เต้ยชนะเฉย ชนะอะไรชนะเจ็บมือเหรอ
อุ้ยมันกดแล้วหยุดเลย ไม่ได้
โคตรแรง
เฮ้ย เฮ้ยมีสิทธิ์ ไม่ทัน เงียว เงียว ลงไปแล้ว เฮ้ยได้อีก ได้กี่รอบก็ไม่รู้ โอ้โห ลงตรงกลางเลยเอาให้พี่เต้รอไป จัดว่าเด็ด มาแล้วมาแล้ว โอ้โหลงตรงกลาง ลงตรงกลางอีกแล้วอ่ะ ทำไมได้เยอะจังเลย เฮ้ย เฮ้ยไปหมดเลย over โอเค game over แต่ได้กดหลายที่อยู่นะ
อร่อยไหมอืมนุ่มหอมมากเลย
อร่อย
อืม เดี๋ยวเพื่อนแค่นี้พอ
เอ้า
หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
นี่คือเรื่องราวในคลิปนี้อยากให้พวกเรามา challenge กินอะไรอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามานะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ไปแล้วจ้า อย่าลืมเคี้ยวให้ละเอียดก่อนกลืนด้วยนะ